พากันหิวข้าวตาลายสบายดีอีกรอบพี่น้อง หมอลำเรื่องเนาะ สี่ห้าสามสี่สิบชีวิตพี่น้องเอ้ย ผู้บ่ได้กินนำผู้ผู้บ่ได้กินก็มีพี่น้องโอ้อยู่ผู้ก็หลายเป็นสิบปลายคนเนาะ ที่กลางงานคนงานอยู่พี่น้องเตรียมเพราะมันค่ำแล้ว วงหมอลำ เรื่อง เดินหมอลำเรื่องเฮ้ยเขาบ่ได้หดบ่เฮ้ย เดินหมอลำเรื่องเขาบ่ได้หดบ่ ตาคือแดงแท้มันเบาหวานขึ้นอีกติ
ตื่น
เมื่อยอยู่สิ
ตื่นนอน
โอ้
นั่นก็ง่วงนอนนะเขาไปนอนแต่ว่าเขาเขาไปปลุก
อืม ข้าวปรุงบัดข้อยอยากเบิ่งหน้าแล้วบ่ให้เบิ่งมากินข้าวเพราะว่าแกะอัน แนวปิดจมูกออก บ่ค่อยถ่ายคลิปไปเพราะว่า บ่ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิส่งรูปไปให้คุณพี่ทางเยอรมันเบิ่งหันมาเบิ่งดู เพิ่นสิคล้องพวงมาลัย กำลังกินข้าวแลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ พอดีข้าวแลงเลยหั้นแหละค่ำแล้วตอนนี้ก็ได้ พออยู่พอกินอยู่บ่เฮ้ยเขาบ่ได้มาเลาะบ่แม่แม่ครัวน่ะ ฝนก็ บ่อยากแรงปานใดพี่น้องถ้ามันแรงมาก็ฮ้วย หมอลำเรื่องวงใหญ่ คนก็แตกหนีเบิดอันตอนฝนตกอยู่ในร่มไม้นะ
พอเราเมื่อเขาเขาไปนอนง่วงนอน
ตัวผู้เมื่อยอยู่ไสฝนตก
จนมันจะไปปลุก
มีแต่เม็ดใหญ่ๆเฮ้ย อื้อ เธอหิวนอนพี่น้องเธอบ่ได้นอน คืนหนึ่งสองคืนเธออยากเป็นลมติเจ้า เขาไปหง่องรถหมอลำเรื่องมาจนบ่รู้เมื่อ อ้าวเฒ่าน่ะหดเดินเลยเฮ้ยซ้อพู้ พู้เลาหดเดินเอง
จะได้ไฟกระดับแม่นบ่
เออ คันไฟดับไฟบ่มาน่ะพอแรงเนาะเฮ้ย
ดีแต่เขาเจ้ามีอันหมอปั่นไฟ
เออ พวกแม่ค้าชาวขายนะ ข้างในร้านขายเครื่องนะเฮ้ยบักใหญ่ๆนะ นี่ร้านขายเสื้อผ้า พวกมาโม้บุญก็กำลังยังหลั่งมาอยู่เด้อเฮ้ย ยังย่อข้าวย่อน้ำกันสนั่นอยู่เดี๋ยวนี้นะ เองหักเมื่อยแฮงแล้วเองมานั่งปอกลง โยบ่ได้นั่งจนสิเป็นวินเว้ย คนน่ะก็ลีลอ คนหลายลีลอพี่น้อง ศรัทธากว้างว่าซั่นซะเนาะแบบบ้านเราเอิ้นก็ได้ บางงานมันก็สิบ่หลายปานนี้คนน่ะ รถไผเฮ้ยคันนี้เฮ้ย ได้ออกบ่จ๊ะ
มีเขามางานบ่
เอ็งเห็นแต่เช้าๆพู้แม่บักหลอกบ่ เอ้า สั่นละแม่ สั่นละแม่มักต้นคอน
ไปที่ลงตัวที่ลงมันเก่งนี่
ไม่ใช่แม่นะแม่ปะเขาให้รู้
แม่แล้วสาวให้ลูก
<laughs> อันนี้ทีมงานเนี่ยพ่อเนี่ยแม่หน่วยชิ้นทำพี่น้องมาแต่ เอาเข้ามา เข้าโต๊ะเลยเฮ้ย <coughs> เข้าโต๊ะโลดไปบอกเขาเอิ้นแต่งผ้าขาวหน่อยเฮ้ย หน่วยชิ้นทำสองสี่หก แปดสิบสอง สิบสี่
ไฟไฟยังบ่มาไฟมาแล้วนะไปสี
เออเออ เนี่ยบอกมาดับตอนนี้นะเฮ้ย
ไว้เรื่องมันขาดไว้บ่ไฟโซลาร์เซลล์
ตาเอ้ย ตา อืมไปซื้อน้ำแข็ง
เมาแล้วมันหนึ่งถวาย
เต้นก็เอาไปกลางให้หมอลำเรื่องเต้นหนึ่งพี่น้องเนาะเพราะว่าพ้นมาตอนนั้นเลือเต้นหนึ่งไว้ให้แขกกินแล้วกันบ่ต้องมุ่งตัวนี้ก็กลางเดินเลย ผู้ใดผู้ยกไปให้หมอลำเรื่องพี่น้องจ้า ค่ะสาวคายกับป้าที่แตกตื่นจนเก็บอันห่านเมื่อนำก็มีบางหันน่ะเก็บขึ้นรถไว้พ้นมา
ฟ้าฝนก็เป็นใจเงียบไปเรียบร้อย
เออ บัดนี้เงียบไปเขาก็คนลงมาอีกเด้อเฮ้ย <laughs> เอาตอนพ้นตกแล้วเขาคน
ขึ้นรถ
เออเก็บห่านจนแปน พ้นหยุดเขาเจ้าก็เอามาห่อยอีก ตะหน่ายยังมาพ้นก็ได้ ได้นางโหนกับผัวเพิ่นมา
แม่น
เตรียมเด้อขึ้นหม้อบุญ
อยาก
ไปบอกเขาเจ้าแต่งพระเขา ผู้นั้นกินน้ำลังเนาะพวกต่างวงเลยพอนกินข้าวได้ <coughs> เหาะลีลอโอ้ตายละ แม่ครัวห้าวคำมากก็หายเบิดจักไปซะเบิด คำบ่แล้วคือสิมาใหม่แม่ครัวก็ได้ ป้าป้า นั่นแกงอะไร เออกำลังสิว่าแกงหน่อไม้บ่มันบ่แม่นแกงแป้งนัว
ยาไม่เหียน
อย่านู่นนี่
อ่ายาหนูก็มี
นูได้หั่นน่ะอย่านูนั่นน่ะ
ยาเบื่อหนู
บ่ดมยาดมกับพี่น้องเอ้ย
เจดำสิเป็นลม
อันนาไปเองมันเรื่องก็ยังบ่เห็น
ล่าสุดพี่น้องเจดำสิเป็นลมพี่น้อง
ยอดยางบ่ทันได้เห็นหน้าพระเอกมาเรือ
นาไปเองมันเรื่องยังบ่เห็น
<laughs>
ไปนะ
จะไปเห็น
หมู่ประเทศชั่วเจดำมันค่า
ขนาด
เออ
เห็ดกับเขา
เออ
เอ้ย ท่านนั่นน่ะฮีไว้ไว้ได้สิพาไปเบิ่งนี่
อืม
ท่านสิเป็นลมเป็นปนนั่นย้อนกัน
อาเตี้ย
เห็นเห็นข้าวนี่แหละเพราะว่าสิเอาแกงไปไปเห็นหมอนี่เจดำเรียบร้อย
ขนาดบ่ทันได้เห็นยังสิเป็นลม ไปเห็นนะเรียบร้อย
เห็น เอาแกงไปไปเสิร์ฟอยู่ อีน้องว่าบอยไปได้ย่านป้าเรียบร้อยไป
เออ
อย่าป้าได้อ่าเอ้ยเรียบร้อยคือมาน้องบ่ได้ดุมานอนเผาได้
อย่าเมาสิกูตาย
นี่อีอีร้อยนี่นี่
อะไรบ่พักคะแนน
ปลาแดกยังดำนะ ปลาแดกสดบ่ แกงหน่อไม้ไปสู่อันบ่ไปสู่พวกนี้กินน่ะ
หมอลำกันยังวะ
แกมาไปเสิร์ฟไปเองมันเรื่องกี่พี่น้องโอ้ยเหียนมาเครือก็ไปเลย
โอ้
เบิดแล้ว
ตำบักหุ่ง
ยอดว่าสั่นแก้อันอันอันเนียนมะเขือน่ะก็ได้
อ่า
อันอันอันคณะหมอรับเรื่องบ่นะ อันย่างมาไหนแม่น
เอออันนั้นแล้วขนาดหมอลำเรื่องนะเขาสิมาหาอาบน้ำ
คณะดาวเต้นบ่
เออปลาหัวป่านะผู้ที่คุ้งจึกกันสังกะสีเป็นตะหน่ายได้เนี่ยนะ พี่น้องมึงแน่เกือบมันซักหัวเจ้าของ
เป็นหางเครื่อง
ไปสมัคร
อุ้ยหาอาก่อนนะหาแกงมาใหม่
ดูแล้วก็จะไป
หางเครื่องได้นี่ได้หางน้อยมึงไม่ไปเป็นสมัครมึงนะอันดับหนึ่งโลดฮะ
สองบ่ได้เฮา
เออ อ้าว อีแม่หิวข้าวระบาดนี่นะ มารีกินข้าวแหละ อืม ผักคือบ่ตำบักหุ่งนะ โอ้ยคือโอ้ยไปนั่งกินผู้เดียวบัด
เฮ้ยอย่าพาคนกินมา
เมื่อแล้ว เอามาสไลเดอร์คือบ่เป่า ล่าสุด <laughs> อืม ล่าสุดไฟดับ แต่เวนเวน
ไปกินนักหนังเย็นอีตวน ยืนเฉย
ไฟดับพี่น้องเป่าหมากสไลเดอร์ย่างบ่ได้ ไฟดับโอ้ยฮิรันฮักกะลูกบ่ฮิรันหึ อลิอลอฮักกะเห็นหน้า กินข้าวกับหยังกันก็บ่ คือบ่ตักลาบข้าวมากินซะ เบิดบ่ มันบ่ได้เบิดแต่เขาบ่ได้สุบ
พี่เขา
เบิ่งสิขอมีลาบขาวบ่
เบิดแล้ว
เขาบ่ได้สุกบ่
มันเบิดจ้ะ บ่ไปได้บ่ได้สูบน้ำข้าวเบิดแล้ว
อืมบ่เฮาสิไปขัวตักมาดู
หูตะขัวเอาเลย
เอาถ้วยนี้ตักให้อาดู อืม ขอยเห็นแล้วค่ะขอยเห็นแล้วขอในเด้อค่ะฮิว หาก็กินจานเดียวอ่ะเบิดสามโง่มา
มันกินสักอย่าง
นั่นนั่น นั่นนั่น